สวัสดีค่ะ ชื่อฝุ่นนะคะ ตอนนี้กำลังทำงานในห้องแลบค่ะ เกี่ยวกับทางการแพทย์ วันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องของฝุ่นเองนี่แหละค่ะ เรื่องก็ประมาณ เจ็ดแปด ปีได้แล้วมั้งคะ ตอนนั้นช่วงประมาณม สี่ค่ะ ตอนนั้นเราค่อนข้างเป็นยายเนิร์ดนิดนึง เป็นคนที่เรียนแบบเรียนอย่างเดียวเลยค่ะ แล้วก็เวลาไม่เข้าใจอะไรจะหาอ่านจนเข้าใจจนแบบลึกซึ้งเลยก็ว่าได้ค่ะ เป็นคนแปลกค่ะ แปลกในที่นี้หมายถึงเพื่อนถามครูในเรื่องที่ไม่เข้าใจก็จบแล้วใช่ไหมคะ แต่เราไม่ค่ะ เราจะไปหาอ่านจนกว่าจะรู้ว่าทำไมอะไรไม่สมเหตุสมผลหน่อยก็ไม่ได้เลยค่ะ
ปูน เย็นนี้ไปกินไอติมร้านเปิดใหม่กันปะไอ้กิ่งกับไอ้ข้าวก็ไป
ยังไม่เข้าใจฟิสิกส์วันนี้เลยอะว่าจะอ่านต่ออีกนิดนึงแล้วก็จะกลับไปอ่านเคมีต่อแล้วอะ
อีกแล้วอ่ะแบ่งเวลาให้เราบ้างดี
ไม่ว่างจริงๆขอโทษนะไว้วันหลัง
ไม่เป็นไรแต่ถ้าครั้งหน้าไม่ไปเลิกคบแน่
เอาจริงดิ
ไม่จริงไม่มีเพื่อนคบเหมือนกัน
จนวันหนึ่งอะค่ะเราก็ตั้งใจเรียนเหมือนปกติทุกวันเลยทีนี้มันมีเรื่องที่ทำให้เรารู้สึกเป็นตัวประหลาดแล้วก็อายมากเลยค่ะ ตอนนั้นคาบพระพุทธศาสนาค่ะ
อ่ะหัวข้อต่อไปนะครับนั่นก็คือความศรัทธา ความศรัทธาเนี่ยคือความเชื่อ ความเลื่อมใส ความเชื่อมั่นในสิ่งที่ดีงาม นักเรียนทุกคนรู้ไหมครับว่ามนุษย์เราทุกคนเนี่ยจะต้องมีความศรัทธา งั้นครูขอถามหน่อยว่าความศรัทธาของโรงเรียนอ่ะมีอะไรบ้าง พลอยชมพู
ความรักค่ะ
ความรัก ปานวาดล่ะ ความศรัทธาของหนูคืออะไร
ศาสนาคริสต์ครับ
ศาสนาคริสต์ อืม ยานีละจ๊ะ ความศรัทธาของหนูคืออะไร
เออ ไม่มีค่ะ
ไม่มี อืม งั้นนักเรียนทุกคนรู้ไหมว่าถ้ามนุษย์เราไม่มีความศรัทธาเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น แน่นอนเลย จะเกิดความวุ่นวาย เพราะมนุษย์เราทุกคนเนี่ยจะต้องมีความศรัทธาไว้เพื่อเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจทำให้การใช้ชีวิตของมนุษย์เนี่ยง่ายขึ้น งั้นการบ้านวันนี้ครูขอเลย ให้นักเรียนทุกคน ไปเขียนว่าความศรัทธาของตัวเองคืออะไร แล้วมาส่งครูวันพรุ่งนี้ก่อนเข้าแถว โอเคนะ
ตอนนั้นก็บอกตรงๆค่ะว่าเครียด ใครมองเข้ามาก็คงไม่รู้หรอกค่ะว่ากำลังแก้ปัญหาเรื่องนี้อยู่ เราก็เหมือนคนที่กังวลนะคะ ไปไล่ถามเพื่อนทุกคนเลยว่าศรัทธาในอะไรบ้างหรอ หรือว่า การบ้านที่ครูให้ตอบอะไรไปบ้าง เราก็เหมือนทำการบ้านไม่ได้เราก็เครียดเลยค่ะ กลายเป็นว่าเพื่อนทุกคนตอบได้หมดเลยยกเว้นเรา เราก็เลยมองว่านั่นมันแปลกค่ะ ทีนี้อยู่เฉยๆได้ไงคนแบบฝุ่น ก็เลยไปหาอ่านหาอะไรเยอะมากเลยค่ะ เกี่ยวกับพระพุทธศาสนา เพื่อสิ่งนี้แหละค่ะที่เรากำลังตามหา ตอนนั้นฝุ่นก็อ่านเยอะมากจนง่วงแล้วก็หลับคาห้องสมุดไปเลยค่ะ ไม่ได้เข้าเรียนวิชาตอนบ่าย ซึ่งไม่มีเพื่อนคนไหนอยู่กับฝุ่นอยู่แล้วอะค่ะ เพราะทุกคนรู้ดีว่าฝุ่นบ้าเรียนบ้าอ่านหนังสืออยู่แล้ว แต่ครั้งนี้มันแปลกตรงที่หนังสือที่ฝุ่นอ่าน ไม่ใช่หนังสือที่ฝุ่นเคยอ่านค่ะ พี่คะ คือเมื่อกี้พี่ไหว้อะไรแล้วขออะไรในใจหรือเปล่าคะ คือหนูจะได้ขอบ้าง
คือน้องกวนปะคะเนี่ย มาถามอะไรแบบนี้อะคือพี่มาไหว้พระพี่ก็ต้องมาขอพรสิคะน้อง มาถามเอาอะไรอะ
คือหนูไม่ได้กวนค่ะ หนูแค่ไม่รู้ว่าเขาช่วยอะไรแล้วต้องพูดอะไรกับเขาบ้าง
คือถ้าน้องไม่ศรัทธา น้องไม่รู้จัก น้องจะมาทำไมคะ ถ้ามาถ่ายรูปเล่นมาเอาคอนเทนต์นะมันก็ทำได้นะเหมือนคนสมัยเนี้ย แต่ถ้าน้องมาถามแบบเนี้ยมันเหมือนกวนกันนะคะ น้องมีอะไรอีกไหมคะ ถ้าไม่มีพี่ขอตัวนะคะ
จากนั้นพี่เขาก็เดินออกไปด้วยท่าทีไม่พอใจมากเลยค่ะ ฝุ่นก็ยังไม่เข้าใจเลยว่าทำไม ตอนนั้นฝุ่นก็เลยไหว้แล้วก็ขอไปมั่วๆแล้วก็กลับเลยค่ะ ตอนนั้นจำได้ขึ้นใจเลยค่ะว่าฝุ่นเอาเวลาติวเคมีไปอ่านหนังสือเกี่ยวกับสารอะไรสักอย่างนี่แหละค่ะ ตอนนั้นหมดหนทางแล้วค่ะ ก็นึกขึ้นได้ว่าเพื่อนบอกว่าศรัทธาอะไรไปไหว้สิ่งที่ศรัทธาแล้วก็ไปสอบค่ะ ตอนนั้นฝุ่นก็ไปทำตาม
วันนี้ครูจะมาบอกคะแนนสอบนะ ที่สอบกันไปวันก่อนอ่ะ เต็มยี่สิบผ่านสิบปรารถนาสิบหกอริสรายี่สิบพลอยชมพูสิบเจ็ดกาญจนาสิบสี่ยานินแปด
ตอนนั้นก็คือหาทางออกสุดๆเลยค่ะ ชวนเพื่อนไปหาที่ไหว้เพื่อให้ได้คะแนนดีๆ แล้วก็เสิร์ชหาวิธีไหว้นู่นนี่ค่ะ ซึ่งมากสุดเหมือนว่าจะต้องไปจุดธูปกลางแจ้งแล้วก็ไหว้ค่ะ หนูก็ทำนะคะ แต่ว่าทำแล้วก็ไม่ได้พูดอะไรเลย ทำเพราะคิดว่าต้องทำไม่ได้มีความเชื่อความศรัทธา ทำเพราะว่าทำตามคนอื่นค่ะ แล้วฝุ่นก็กลายเป็นคนที่หมกมุ่นนะคะ จากที่กลับบ้านมาอ่านหนังสือทุกวัน ติวทุกวัน ตอนนั้นก็คือไม่อ่านเลยพอคิดว่าก่อนไปสอบไปขอพรก็จบค่ะ แล้วฝุ่นจากที่เป็นคนเงียบไม่ค่อยพูดกับใครอยู่แล้ว เป็นคนบ้าเรียนก็กลายเป็นคนขี้เกียจค่ะ เพราะคิดว่าจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราไม่ได้ศรัทธาคอยช่วยค่ะ ตอนนั้นก็คือเละเทะมากเลยค่ะ ฝุ่นทำทุกอย่างหาทุกอย่างมาทำเพื่อหาที่ยึดเหนี่ยวจิตใจค่ะ
ฝุ่น ช่วงนี้มีอะไรไม่สบายใจหรือเปล่าอ่ะไม่เห็นเราเอาแต่หมกตัวแต่ในห้อง ชวนไปไหนก็ไม่ไป มีอะไรระบายกับพี่ได้นะ เราเหลือกันอยู่แค่สองคนแล้ว
พี่ฝ้ายฝุ่นไม่เข้าใจอ่ะ ฝุ่นพยายามหาแต่ฝุ่นก็ยังไม่เชื่อในสิ่งเหล่านั้นสักทีอ่ะฝุ่นทำแต่ใจฝุ่นไม่เชื่อ แล้วชีวิตฝุ่นก็วุ่นวายมันวุ่นวายจริงๆ เพราะฝุ่นยังไม่เชื่อในสิ่งเหล่านั้นสักที นี่ถ้ามีครั้งไหนที่ฝุ่นสอบผ่านอ่ะฝุ่นคงเชื่อได้สักยี่สิบเปอร์เซ็นต์แหละ
อืม ฝุ่นพูดเรื่องอะไรเหรอพี่ไม่เข้าใจอ่ะ
พี่ฝ้ายคือฝุ่นอะกำลังหาสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจอยู่พี่ฝ้ายพอจะบอกฝุ่นได้ไหมว่า พี่ศรัทธาในอะไรบ้างหรอ
อืม ศรัทธาเหรอ ทำไมต้องหาล่ะการบ้านเหรอ
ใช่พี่คือที่จริงมันก็เป็นการบ้านนานมาแล้วฝุ่นก็ส่งไปแล้วแต่ฝุ่นยังหาคำตอบไม่ได้ว่าทำไม ฝุ่นพยายามอ่านพยายามทำตามคนอื่นพยายามหาว่าตัวเองศรัทธาในอะไรอะ
อืมแล้วทำไมฝุ่นต้องพยายามขนาดนั้น
พี่ คือครูถามคำถามนี้กับฝุ่น แล้วฝุ่นก็เป็นคนเดียวที่ตอบไม่ได้ซึ่งฝุ่นไม่เข้าใจสักนิดเลยว่าทำไมอ่ะ
แล้วฝุ่นคิดว่าสิ่งที่ฝุ่นกำลังตามหา มันดีกว่าที่ฝุ่นเคยทำยังไงหรอ พี่ว่าฝุ่นก็แค่ทำในสิ่งที่ชอบทำในสิ่งที่ฝุ่นอยากทำไม่เห็นต้องทำตามที่ใครบอกเลย พี่เห็นทุกวันนี้ฝุ่นไม่ได้ทำในสิ่งที่ฝุ่นอยากทำเลยอะ เพราะว่ามัวแต่ตามหาสิ่งนี้อยู่ พี่ว่าสิ่งนี้แหละทำให้ชีวิตฝุ่นวุ่นวาย ฝุ่นก็แค่ทำในสิ่งที่ฝุ่นอยากทำใช้ชีวิตตามปกติเป็นแบบที่ฝุ่นอยากเป็น แล้วก็เลิกตามหาพี่ว่าสิ่งนี้แหละคือความศรัทธา มันคือการที่ฝุ่นศรัทธาในตัวเองแล้วก็ทำในสิ่งที่ตัวเองรักไปพร้อมๆกันไง